กรณีเครื่องบิน Embraer 190 ของสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ JS8432 นะครับซึ่งก็ประสบอุบัติเหตุตกในคาซัคสถานเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเที่ยวบินนี้ถูกจรวดต่อสู้อากาศยานยิงเข้าใส่นะครับจนระบบไฮดรอลิกของเครื่องเสียหายแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วก็ไม่สามารถร่อนลงจอดฉุกเฉินในรัสเซียได้อีกด้วยนะครับนักบินเนี่ยก็พยายามใช้กำลังเครื่องยนต์เพื่อบังคับเครื่องข้ามทะเลแคสเปียนไปลงจอดที่คาซัคสถานซึ่งอันนี้ถือว่านักบินเนี่ยมีความพยายามอย่างมากแล้วก็ฝีมือดีมากนะครับแต่ว่าการบังคับเครื่องโดยไม่มีระบบไฮดรอลิกเนี่ยมันยากมากจนเครื่องบินเนี่ยประสบอุบัติเหตุตกระหว่างพยายามลงจอดนะครับก็มีผู้เสียชีวิตหลายคน ตรงนี้แม้ว่าประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนะครับจะโทรศัพท์มาขอโทษประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ยอมรับว่ารัสเซียเป็นคนยิงนะครับซึ่งทำให้เมื่อวานเนี่ยประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจานเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทีวีของรัฐว่า ตอนนี้ยืนยันได้ชัดเจนว่าเครื่องบินถูกยิงตกโดยรัสเซียนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่การยิงตกโดยตั้งใจก็ตาม โดยประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจานเนี่ยก็กล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากเครื่องบินถูกยิงแล้วเนี่ยก็ยังถูกรบกวนด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์จนไม่สามารถที่จะควบคุมได้อีกด้วย ทั้งนี้นะครับการยิงเครื่องบินโดยสารตกโดยไม่ตั้งใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับน่าเศร้าที่มันไม่ใช่เรื่องใหม่ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายครั้งที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นหลายที่ทั่วโลกด้วยนะครับ สำหรับในกรณีของรัสเซียเองเนี่ยก็มีหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณี Korean Air 2 ครั้งเลยนะครับในช่วงสงครามเย็นกรณี MS-17 นะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มต่อต้านที่สนับสนุนโดยรัสเซียยิงตกนะครับแล้วก็กรณีล่าสุดก็คือกรณี JS8432 นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับมันมีขีดความสามารถในการพิสูจน์ฝ่ายนะครับซึ่งตามขั้นตอนเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจสอบก่อนว่าเครื่องบินที่ปรากฏบนจอเรดาร์เนี่ยเป็นเครื่องบินของใครแล้วก็เป็นเครื่องบินของฝ่ายเราหรือเป็นเครื่องบินของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเป็นเครื่องบินของพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ โดยการพิสูจน์ฝ่ายเนี่ยมันมีหลายวิธีที่จะทำนะครับแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยเราสามารถใช้วิธีอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับเช่นการใช้ interrogator แล้วก็ transponder นะครับในการถามตอบนะครับคล้ายๆกับการถามตอบว่าคุณเป็นใครฉันเป็นใครนะครับซึ่งอันนี้เป็นการถามตอบแบบอิเล็กทรอนิกส์ และก็เป็นมาตรฐานของการบินของโลกนะครับที่จะกำหนดโหมดของการถามตอบด้วยนะครับเครื่องบินทหารเครื่องบินพลเรือเนี่ยมีติดตั้งทุกลำแน่นอน แต่หลายกรณีนะครับการผิดพลาดก็เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในกรณีล่าสุดเนี่ยคือที่กองทัพอิหร่านเนี่ยยิงเครื่องบินของสายการบิน Ukrainian International Airlines ตกนะครับ อันนั้นเป็นเที่ยวบิน PS 752 นะครับยิงตกในอิหร่านซึ่งจากการสอบสวนขององค์การการบินพลเรือนของอิหร่านเนี่ยซึ่งทำผลการสอบสวนมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็จะพบว่า ตำแหน่งของการวางจรวดทอ M1 เนี่ยผิดพลาดนะครับมีการหันเรดาร์ไปผิดพลาดไป107องศาจนโอเปอเรเตอร์เนี่ยเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าเครื่องบินที่บินเนี่ยบินมาจากอีกทิศทางหนึ่งแล้วก็เข้าใจไปเลยว่าเป็นเครื่องบินของฝ่ายตรงข้าม เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมจรวดเนี่ยก็ตัดสินใจดำเนินการป้องกันภัยทางอากาศเลยโดยไม่ได้สอบถามศูนย์บัญชาการหรือว่าพิสูจน์ฝ่ายให้ชัดเจน เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่มีความตึงเครียดกับสหรัฐสูงนะครับเมื่อไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนก็ทำให้การตัดสินใจผิดพลาดด้วยการยิงจรวดเข้าใส่ไป2นัดนั่นเองทำให้เครื่องบินพลเรือนเนี่ยตกในกรณีของรัสเซียนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่ารัสเซียเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะสงครามนะครับแล้วก็ถูกโจมตีทางอากาศหลายครั้ง การตัดสินใจของเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงมีแรงกดดันแล้วก็เกิดความผิดพลาดได้นะครับรวมถึงระบบต่างๆเนี่ยถูกรบกวนนะครับเช่นระบบ GPS นะครับก็ถูกสงครามอิเล็กทรอนิกส์รบกวนนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงระบบสื่อสารอื่นๆด้วยนะครับทำให้ระบบพิสูจน์ฝ่ายเนี่ยอาจจะล้มเหลวหรือแม้แต่ไม่ได้ทำการพิสูจน์ฝ่ายก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะเห็นว่าเครื่องบินเข้ามาแล้วก็กดสั่งยิงเลยอันเนี้ยไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมาแล้วก็ยังไม่ได้ยอมรับว่ามีการยิงโดยรัสเซียเอง แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เกิดเรื่องที่น่าเศร้าขึ้นนะครับ กรณีที่เครื่องบินพลเรือนถูกยิงตกในช่วงหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะมีมาตรการป้องกันต่างๆแต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับแสดงให้เห็นว่าโลกของการบินเนี่ยอาจจะต้องมาวางมาตรการเพิ่มเติมครับเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก รวมถึงกองทัพต่างๆนะครับก็ต้องเพิ่มมาตรการแล้วก็ยกระดับมาตรฐานของการป้องกันภัยทางอากาศมากขึ้นนะครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดๆเลยนะครับแล้วก็ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยไม่สามารถจะป้องกันตนเองหรือรู้ตัวได้เลยว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับเขานะครับแล้วก็ชีวิตที่เสียไปเนี่ยไม่คุ้มกันเลยกับความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นดังนั้นนี่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่โลกของการบินแล้วก็กองทัพเนี่ยต้องมาหาข้อสรุปเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคตครับ